สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ เมื่อนี้หลังจากได้รถเทรลเลอร์มาใหม่ครับ ล่องขึ้นมายี่สิบสองตันเทื่อแรกนะครับกับ SANY เอ็น วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับ Super เอ ซี อี ล่องรถเทรลเลอร์ครับว่า สีเป็นยังไงนะครับ เอา คนกับรถก็ยังไม่ทันได้เข้ากันมาเลย บ่ทันได้เข้ากันนี่หมายความว่าเบิ่งเกียร์ยังมันเถือกอยู่ <laughs> เออ ขึ้นได้บ่ล่ะ รถเสียวัดครับเสียทำการใหญ่นะครับพี่น้องเสียไปขึ้นรถ หัวลาก วันนี้ก็เลยทำการถอยซะก่อน ขึ้นรถเทรลเลอร์ผมไปซะก่อนนะครับเอา รถเทรลเลอร์เลยได้มาใหม่พอดี ลองเบิ่งเจ้า SANY ยี่สิบสองตันสิขึ้นไหวบ่ สิแก้ได้สิแก้ได้จริงบ่ ยี่สิบสองตันครับพี่น้อง อ้าวนิ่มนวลครับนิ่มนวล สิต้มก็บ่ได้ออกพี่น้องเอ้ยคนขึ้นกระไดนะครับ เสียเพิ่นครับเอง ระวังสายไฟนะครับ โอ้ เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้รถ เทรลเลอร์คันนี้มานะครับได้รถเทรลเลอร์คันนี้มาแล้วก็ เพิ่งเคยเอาขึ้นยี่สิบตันเทรแรกนี่ล่ะ <laughs> ซื้อมาใหม่ครับพี่น้องคันนี้นะครับเทรลเลอร์คันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะครับ พาพี่น้องก็เบิ่งการขึ้นโอ้นิ่มอยู่นะครับสำหรับ SANY เฮา เรียบร้อยนะครับ สิถอยไว้ไว้ข้างหน้าซะก่อน เจอกันที่หนองกินเพลครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นเทรลเลอร์หัวลากไปนะครับออกจากมองนี้ออกบ่ได้นะครับ ถือว่า คนขึ้นโอ้ขึ้นนิ่มๆนะครับขนาดเบิ้ลเบิดสองออดใหญ่ <laughs> พ่วนนะครับเสียเพิ่นนะครับเจ้าของเจ้าของรถเพิ่นนี่แหละนะครับ ถอยไปไว้ใส่ก็ว่า ลานมัน
พอดีเลย
ลานมันลานมันบ่ครับ
มาเลยครับขอสูอยู่ไหนพอดี เออ พอดีพอดี พอดีเลย
อ้าว <laughs>
บ่เป็นตาญาติหรอกเนี่ยพอดีเลย
ไปจะไปลงให้บัดนี้ ไปสิครับลง <laughs>
เดี๋ยวไปหอดไปหอดพุทธางน้อยๆก็จอด
พูนพูนพูนโมเมนต์นี้พูน
บ่นะ
เอานะครับเดี๋ยวขออนุญาต ค่อยก่อนนะพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วนะครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ